สวัสดีจ้า มาจ้า มาลุ้นลาวสามัคคีของวันที่ 31 ตรวจของวันที่ 30 ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง บนเพิ่นออก 388 ล่าง 63 ว่าซั่น สูตรคำนวณบน ไปเข้าล่างเพิ่นนะ จะได้ไปเข้าล่างเพิ่น สูตรล่างบ่เข้า วิ่งรูดที่ 3 กับ 8 ว่าซั่น เข้า 3 เข้า 8 เข้า 8 เข้า 3 เข้าบนและล่างเด้อ จุดนี้พี่น้อง จุดนี้เข้าบนและล่างเนาะจ้ะเนาะ จุดนี้เข้าบนและล่างก็ดีใจนำพี่น้อง อยู่แบบนี้ อยู่แบบนี้ ชนที่ 3 มาวางไว้นี่ เข้า 100 เปอร์เซ็นต์เนาะ จุดนี้ เข้าทั้งบน เข้าทั้งล่าง ทั้ง 3 ทั้ง 8 แล้วพี่น้อง อันนี้เป็น 36 เนาะ เพิ่นออก 63 ล่างว่าซั่น สูตรล่างไปเข้า โอ้ สูตรบนไปเข้าอยู่ล่างเพิ่น เพิ่นออก 88 เน้นที่ 8 กับ 3 เข้าเบิดทั้งบนและล่าง ได้กินขนมเต็มๆ เนาะจ้ะเนาะ ของลาวสามัคคีออก 2 ทุ่มครึ่ง ลาวสตาร์ลงให้แล้ว ลาว VIP 3 ทุ่มครึ่งก็เข้าเด้พี่น้อง เข้าทั้งบนและล่าง สูตรบนเข้าบน สูตรล่างเข้าล่างพะนะ สำหรับลาว VIP เนาะ อันนี้ลาวสามัคคีออก 2 ทุ่มครึ่ง ลุ้นกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ชมลาวสามัคคีก็เข้าไปชมลาวสตาร์ ลาว VIP ได้จ้ะเด้อมื้อนี้ สูตรคำนวณบนจ้ะ ของวันที่ เป็นแนวทางของลาวสามัคคี มีหลายลาวนะพี่น้อง แม่นว่าจะลงหน้าลงหลัง ของวันที่ 31 สูตรคำนวณบนจ้ะ หลัก 10 หลักหน่วย 10 ได้ 6 ได้ 4 ได้ 5 หลักหน่วยได้ 3 4 5 พะนะ เป็นเลขที่สวยงามเนาะ 63 64 43 53 แม่นบ่ล่ะ 43 53 จับเบิ่งว่ามันจะมาบ่คู่นี่ คู่นี่เนาะ แต่ว่าเลขชนที่ 6 แล้วจะวิ่งรูดบนล่างที่ 6 มันจะมา 100 เปอร์เซ็นต์บ่มื้อนี้ วิ่งรูดบนล่างที่ 6 ว่าซั่น สูตรคำนวณล่างจ้ะ หลัก 10 ชนนะจ้ะเด้อ เฮ็ดได้ตัวเดียวกันละ สำหรับพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเอง เฮ็ดได้ตัวเดียวกัน หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ชนได้ 6 ได้ 9 หลักหน่วยได้ 0 ได้ 1 ได้ 2 จับคู่ 60 61 62 เลขติด 6 มันจะมาบ่ 91 วิ่งรูดที่ 6 เอาหยังใส่เฮา 5 หลัก 10 5 หลักหน่วย 4 หลัก 10 4 หลักหน่วย เอา 6 กับ 4 เนาะ ว่าจะเอา 6 กับ 5 จะเอา 6 กับ 4 ล่ะพี่น้อง 6 กับ 4 วิ่งรูดบนและล่างจ้ะ สำหรับลาวสามัคคี ลาวสตาร์ลงให้แล้ว ลาวสามัคคีก็ลง แล้วก็สิลงต่อด้วยลาว VIP เนาะจ้ะเนาะ ของ VIP เข้าบนและล่าง สูตรบนเข้าบน สูตรล่างเข้าล่างพุ้นเด้อพี่น้อง เข้าไปชมเบิ่งเด้อ ชมย้อนหลังเบิ่ง บัดนี้แม่มิลาอัดคลิปนี้ลงไปแล้วก็สิไปคำนวณของ VIP ลงให้พี่น้องได้ชมประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอให้เฮงปังปัง แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า